สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ธรรมะนะหลายคนนะอาจจะเพิ่งเข้ามาฟังผมเป็นครั้งแรกก็ได้นะหลายคนจะฟังมานะหลายเดือนหลายปีแล้วก็เป็นไปได้นะครับวันนี้ก็จะมาชวนคุยกันเป็นมุมกว้างๆแล้วกันนะแต่ว่ามีประโยชน์นะต้องบอกก่อนมีประโยชน์จริงๆสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ ธรรมะแท้เนี่ยไม่มีภาษานะเราอ่านหนังสือธรรมะเนี่ยชื่อนั้นชื่อนี้เรียกว่าธรรมะ นะเช่นความเพียรนะเช่นความอดทน นะเช่นปัญญา นะเช่นเรื่องของอุเบกขาเนี่ยอันนี้คือชื่อธรรมะที่เรามาคิดตามอ๋อความเพียรมีลักษณะอาการเป็นแบบนี้ นะพยายามนะเป็นอย่างนี้ความอดทนอดกลั้นเป็นแบบนี้นะ ปัญญาความฉลาดเป็นอย่างนี้นะการวางเฉยเป็นแบบนี้นี่คือเรามาคิดตามในภายหลัง เรียกว่าเป็น สัญญาก็ได้นะเป็นสังขารนะผสมกับสัญญานะให้เรานึกคิด เราก็เรียกชื่อว่าธรรมะชื่อนั้นชื่อนี้นะครับ แต่ถ้าเราปฏิบัติธรรมจริงๆเนี่ยนะเวลาเราเจริญธรรมนะหมายถึงว่าเราเจริญสติภาวนานั่นแหละนะอาจจะเป็นการเจริญอานาปานสตินะครับดูลมหายใจเข้าออก ถ้าใครดูต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนี่ย นะครับจิตเราเนี่ยนะมันจะสัมผัสนะกับความเย็นของธรรมะแท้ๆเลย นะเพราะว่าสติที่ต่อเนื่องนะครับจะทำให้เกิดเป็นสมาธินะสมาธิก็จะเป็นจิตที่ตั้งมั่น และอาการของสมาธิเนี่ยก็จะเป็นขั้นๆไปนะก็ไปถึงขั้นฌานอะไรก็ว่ากันไป ก็จะเกิดอาการที่เรียกว่าปิติ นะครับความ สุขนะครับแล้วก็ความอิ่มใจนะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นขณะที่จิตเราเนี่ยเกิดอาการแบบนี้นะจริงๆแล้วมันไม่มีภาษาพูดนะในหัวเราหรอก แต่จิตเราเนี่ยกำลังดื่มด่ำกับธรรมะอยู่พูดง่ายๆคือจิตเราอ่ะผู้รู้เนี่ยก็รู้ธรรมะด้วยซึ่งจริงๆแล้วมันไม่มีภาษา แต่มันรู้นะเวลาจิตมันมีอาการรู้สึกเป็นสุข จิตมันมีอาการรู้สึกนะครับว่ามันเย็นสบายนะจิตมันมีความรู้สึกนะมันรับรู้นะถึงความนิ่งตั้งมั่น นะจิตมันมีความรับรู้ถึงความวางเฉยต่ออารมณ์ที่มากระทบเป็นอุเบกขา จิตมันรู้อยู่ว่ามีความเพียรนะจิตมันรู้อยู่ว่ามันมีขันติความอดทนเนี่ย จริงๆไม่มีภาษาพูด นะถ้าเกิดใครเจริญสติภาวนานะแล้วดูจิตใจตัวเองไปเรื่อยๆจะเห็นเลยว่าจิตเนี่ยมันรู้ธรรมะ นะมารู้ธรรมะแท้ๆเนี่ยมันจะไม่ใช่ภาษา นะธรรมะแท้ๆเนี่ยมันสัมผัสกับจิตตรงๆเลยนะจิตก็จะรู้แล้วก็จะ รู้ต่อไปอีกนะว่า อย่างเงี้ยเขาเรียกกุศลธรรม มันดูจากอะไรดูจากอาการจิตสงบสบายเป็นสุข ถ้าเป็นแบบนี้เป็นอกุศลธรรมเพราะอะไรครับเพราะจิตมันมีความรู้สึกกระสับกระส่าย ร้อนนะครับแล้วก็ดิ้นรน นะบางทีก็เปรียบเทียบเหมือนภาษาว่าจิตอันเนี้ยนะมันมีความรู้สึกเบิกบานนะมีความรู้สึกสว่าง นะจิตแบบเนี้ยมันมีความรู้สึกหม่นหมองเศร้าหมอง นะมันรู้สึกว่ามันร้อนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นธรรมะแท้ๆเนี่ยมันจึงไม่มีภาษาไงนะดังนั้นใครที่ยังอาศัยการอ่านหนังสือธรรมะอยู่นะฟังธรรมะอยู่นะแล้วเข้าใจว่าตัวเองรู้ธรรมะนะ ว่าเข้าใจว่าอ๋อความเพียรเป็นอย่างนี้นะความอดทนเป็นอย่างนี้อ๋อปัญญาเป็นแบบนี้อ่านธรรมะแล้วฉลาดขึ้น นะครับแล้วก็วางมากวางเฉยได้มากขึ้นอย่างเงี้ยอุเบกขา อันนั้นคือชื่อของธรรมะเฉยๆนะยังเป็นธรรมะในขั้นของความนึกคิดอยู่นะไม่ใช่ธรรมะแท้ๆ ธรรมะแท้ๆนี่มันเกิดจากจิตเราไปสัมผัสตรงๆเลยกับธรรมะ นะสัมผัสกับเรื่องของความเพียรเลยขันติเป็นยังไงอุเบกขาเป็นยังไงนะสมาธิเป็นอย่างไรปัญญาเป็นอย่างไรนะครับมันรู้เห็นตรงๆเข้าไปเลย นะครับนั่นแหละคือธรรมะแท้ธรรมะแท้นั่นแหละมีประโยชน์มากนะเพราะอะไรครับเพราะว่าไอ้ตัวความทุกข์นะความร้อนนะครับของ อกุศลเนี่ยนะที่มันเข้าไปครอบงำจิตเนี่ยนะมันเป็นอย่างนี้ถ้าเราแยกแยะได้ แล้วก็ความสุขสงบสบายนะครับสะอาดเนี่ยนะเมื่อกุศลนะเข้าไปสัมผัสกับจิตเนี่ยเป็นอย่างนี้ มันก็สามารถรู้ได้นะแต่ไม่ใช่เป็นภาษา รู้ได้ด้วยใจใจที่ไปสัมผัสกับธรรมะตรงๆไปสัมผัสกับกิเลสตรงๆมีความแตกต่างกันอย่างไรก็สามารถจำแนกธรรมออกมาได้ นะครับนี่คือธรรมะแท้ๆเป็นอย่างนี้นะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ